ข้อ 2 ใหญ่นะคะ ให้ x และ y เป็นจำนวนจริงบวก จงทำให้อยู่ในรูปอย่างง่าย และเลขยกกำลังทุกจำนวน มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนบวก ข้อนี้นะคะ ก็คือจะต้องรู้หลักของเลขยกกำลัง สมบัติของเลขยกกำลังนะคะ ก็เหมือนที่เราเคยทำผ่านไปแล้วนะคะ ก็คือถ้าเป็นเรื่องของการคูณนะคะ a ยกกำลัง m คูณ n เท่ากับ a ยกกำลัง mn อย่างนี้นะคะ ถ้าเป็น a ยกกำลัง m ส่วน b ยกกำลัง m คูณ n อย่างนี้นะคะ ก็จะได้เป็น a ส่วน b ยกกำลัง mn อย่างนี้ได้นะคะ ทั้งในการคูณและการหาร แล้วก็ถ้าเป็น a ยกกำลัง x คูณ a ยกกำลัง y นะคะ ก็จะเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันได้นะคะ เป็น a ยกกำลัง x บวก y ถ้าเป็น a ยกกำลัง x หาร a ยกกำลัง y ก็เอาเลขชี้กำลังมาลบกันนะคะ เป็น a ยกกำลัง x ลบ y นะคะ อันนี้เป็นเพียงสมบัติคร่าวๆนะคะ แล้วก็เป็น a ยกกำลังลบ n เท่ากับ 1 ส่วน a ยกกำลัง n นะคะ อันนี้เป็นสมบัติคร่าวๆของเลขยกกำลังนะคะ ที่ใช้บ่อยนะคะ ในข้อนี้นะคะ ข้อ 1 x ยกกำลังลบ4ส่วน 4y ยกกำลัง6ทั้งหมดยกกำลังเศษ1ส่วน2จากข้อนี้นะคะ เราก็เอามาประยุกต์ใช้ได้ ใช้หลายๆสมบัติมาประยุกต์ใช้กันนะคะ ก็คือคูณเลขยกกำลังอยู่ข้างนอก ก็เอามาคูณกับเลขยกกำลังข้างในได้นะคะ เป็น x ยกกำลังลบ4 1ส่วน2นะคะ ยกกำลัง1ส่วน2แล้วก็ตรงนี้เป็น 4 ยกกำลังเศษ1ส่วน2คูณ y ยกกำลัง6คูณเศษ1ส่วน2ไม่ใช่คูณนะคะ เป็นยกกำลังเศษ1ส่วน2 <coughs> ก็คือใช้ทั้งอันนี้และอันนี้นะคะ อยู่ข้างนอกมาคูณเป็นข้างในได้ แล้วก็มีสมบัติในการกระจายการในการคูณเข้ามาทั้งในการหารด้วยนะคะ ได้ทั้งตัวเศษและตัวส่วนนั่นเอง ทีนี้นะคะก็คูณกันก็จะได้เป็น x ยกกำลังลบ2ส่วน 4 ยกกำลังเศษ1ส่วน2ก็คือ2ยกกำลัง2ทั้งหมดยกกำลังเศษ1ส่วน2คูณกับ y ยกกำลัง6คูณเศษ1ส่วน2นะคะ นี่คือ ยกกำลังอยู่ข้างนอกก็เอามาข้างในได้นะคะเป็นแบบนี้ อันนี้นะคะเลขยกกำลังเป็นลบกลับเศษเป็นส่วนเป็นเศษ1ส่วน x ยกกำคูณกับอันนี้2ตัด2ได้นะคะเป็น2แล้วตรงนี้คือ2ตัด6เป็น3นะคะก็เป็น y ยกกำลัง3เพราะฉะนั้นจะตอบว่าเศษ1ส่วน2 x y ยกกำลัง3นะคะคือคำตอบ ต่อมาข้อที่2 27x ยกกำลัง3ส่วน y ยกกำลัง6ทั้งหมดยกกำลัง2ส่วน3ข้อนี้นะคะก็จัดรูป27ก่อน เป็น3ยกกำลัง3นะคะเป็น x ยกกำลัง3แล้วก็กระจาย2ส่วน3เข้ามาข้างในนะคะก็เป็น y ยกกำลัง6ทั้งหมดยกกำลัง2ส่วน3นะคะทีนี้ก็ อยู่ข้างนอกอยู่ใช่ไหมคะก็เอาเข้ามาข้างในอีก อันนี้คือกระจายเข้าไปแยกเศษและส่วนนะคะทีนี้ก็คือเอาคูณเข้ามาข้างในวงเล็บเป็น3คูณ2ส่วน3คูณกับ x ยกกำลัง3คูณ2ส่วน3หารด้วย y ยกกำลัง6คูณ2ส่วน3นะคะก็ได้เป็น3ยกกำลัง2คูณ x ยกกำลัง2คูณ y ยกกำลัง4นะคะ เมื่อ คิด3ยกกำลัง2ก็คือ9นะคะ x ยกกำลัง2ส่วน y ยกกำลัง4คือคำตอบนะคะ ต่อมา ข้อ3 x ยกกำลัง2ส่วน3ส่วน x ยกกำลังลบ3ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง3นะคะก็คือทีนี้เป็นสมบัติที่ เรื่องของการหารโดยมีฐานเดียวกันนะคะสามารถเอาเลขชี้กำลังมาลบกันได้นะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ ก็จะเป็น x ยกกำลัง2ส่วน3ลบด้วย ลบ3ส่วน2นะคะทั้งหมดยกกำลัง3นะคะ ก็คือเอามาลบกันได้เท่าไหร่นะคะทำส่วนให้เหมือนกันก็เป็น4ลบ9หาร6นะคะใช้การคูณไขว้นะคะ4ลบ9หาร6ทั้งหมดยกกำลัง3นะคะได้เป็น x ยกกำลังลบ5ส่วน6ทั้งหมดยกกำลัง3อยู่ข้างนอกก็สามารถคูณกับข้างในได้นะคะอันนี้ก็เลยตัดกันได้เป็น x ยกกำลังลบ5ขอโทษค่ะตรงนี้นะคะเป็นลบเจอลบเป็นบวกนะคะระวังให้ดีนะคะระวังผิดแบบนี้ลบเจอลบเป็นบวกนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย จะต้องเป็นเท่ากับ x ยกกำลัง13ส่วน6ทั้งหมดยกกำลัง3นะคะ อยู่ข้างนอกกับข้างในเอามาคูณกันได้นะคะ ก็จะเป็นตัดกันเหลือ2เพราะฉะนั้นก็จะได้เท่ากับ x ยกกำลัง13หาร2คือคำตอบนะคะ ต่อมาข้อที่4นะคะ x ยกกำลังเศษ1ส่วน2 y ยกกำลังเศษ1ส่วน3หาร x ยกกำลังเศษ1ส่วน4ทั้งหมดยกกำลัง2ข้อนี้นะคะ ก็จะเห็นว่ามีตัวแปร x เหมือนกันหารกันอยู่นะคะ ก็ใช้เลขชี้กำลังมาลบกันได้ นะคะ และทีนี้อันนี้ลบกันเลขชี้กำลังลบกัน ก็ทำตัวส่วนให้เท่ากันนะคะ ก็เป็นส่วน4นะคะ อันนี้ก็เป็น2ลบ1คูณ y ยกกำลัง1ส่วน3ทั้งหมดยกกำลัง2นะคะ อันนี้เนี่ยมันเราสามารถกระจายยกกำลัง2เข้าไปแต่ละตัวได้นะคะ เพราะว่าเป็นการคูณกันอยู่ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น x ยกกำลังเศษ1ส่วน4คูณ ขอโทษค่ะ ทั้งหมดยกกำลัง2คูณกับ y ยกกำลังเศษ1ส่วน3ทั้งหมดยกกำลัง2นะคะ ก็จะได้เป็น x ยกกำลังเศษ1ส่วน2คูณ y ยกกำลังเศษ2ส่วน3เพราะว่า ตรงนี้ ยกกำลังข้างนอกสามารถคูณกับตัวยกกำลังข้างในได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็น x ยกกำลังเศษ1ส่วน2คูณกับ x ยกกำลังเศษ2ส่วน3เป็นคำตอบนะคะ ต่อมาข้อที่5นะคะ 125x ยกกำลัง3 y ยกกำลัง4ส่วน 27x ยกกำลังลบ 6y ทั้งหมดยกกำลังเศษ1ส่วน3ข้อนี้ก็ เริ่มด้วยการ จัดรูป 125 นะคะ ให้อยู่ในรูปของ ตัวน้อยๆที่เป็นเลขยกกำลังนะคะ ก็ได้เป็น 5 ยกกำลัง3 x กำลัง3 y กำลัง4หารด้วย3กำลัง3 x กำลังลบ6 y นะคะ ทั้งหมดยกกำลังเศษ1ส่วน3นะคะ แล้วเราก็ ดูนะคะว่ามีตัวแปรซ้ำกันนะคะ จะพบว่ามี x กับ y ซ้ำกันอยู่ ทั้งตรงเศษและส่วน เพราะฉะนั้นเราก็ใช้หลัก เลขชี้กำลังมาบวกและลบกันนะคะ ก็เป็น x ยกกำลัง3ลบลบ6คูณ y ยกกำลัง4ลบ1ทั้งหมดยกกำลัง1ส่วน3นะคะ อันนี้1ส่วน3เนี่ยสามารถกระจายเข้าไปในแต่ละตัวได้ เพราะว่าเป็นการคูณและการหารกันอยู่นะคะ แต่ถ้าเป็นการบวกและการลบเนี่ย ตัวยกกำลังไม่สามารถกระจายเข้าไปข้างในได้นะคะ อันนี้ก็เป็น 5 อันนี้คูณกันนะคะ3กับ1ส่วน3ตัดกันเป็นยกกำลัง1ส่วนด้วย3ยกกำลัง3คูณ1ส่วน3ก็เป็น3นะคะ คูณกับ x ยกกำลัง9ทั้งหมดยกกำลัง1ส่วน3คูณกับ y ยกกำลัง3ทั้งหมดยกกำลัง1ส่วน3นะคะ เพราะว่าเรากระจาย1ส่วน3เข้าไปข้างใน แต่ละตัวแล้วนะคะ ก็จะได้เป็น เท่ากับ5ส่วน3 x ยกกำลัง3 y นะคะ นี่คือคำตอบสุทธินะคะ นี่คือรูปอย่างง่ายแล้วนะคะ ไม่สามารถทำอะไรต่อได้นะคะ แล้วก็ จบ เพียงเท่านี้เพราะเป็นรูปอย่างง่าย5ส่วน3 x กำลัง3 y นะคะ สรุปวิธีการทำในข้อที่2ใหญ่นะคะ คือ เป็นเรื่องของเลขยกกำลังนะคะ จะต้องรู้สมบัติของเลขยกกำลังเหล่านี้นะคะ เมื่อทราบแล้วก็เอามาประยุกต์ใช้ ด้วยกันนะคะ ก็จะสามารถแก้ออกมาเป็นรูปอย่างง่ายได้ แล้วก็จะต้องทำการจัดรูปของตัวเลขที่มีค่าเยอะๆนะคะ อย่างนี้นะคะ ให้อยู่ในรูปของตัวเลขน้อยๆแต่กำลังยกกำลัง แต่ยกกำลังอยู่นะคะ ได้นะคะ ก็ถ้าเกิดจัดรู้สมบัติแล้วก็จัดรูปได้นะคะ ก็จะสามารถคิดออกมาได้ค่ะ